หายแค่แผล อ๋อ ดีขึ้นแล้ว แต่ว่ามันมันอีกจักมื้อแม่มันจั่งสิไข้ไข้แน่
เอ้ยยังหลายมื้อได้เพื่อเพิ่นสิครัวออกหั่นเด้อันเขาให้ยาทาอยู่แต่ว่าแต่ละมื้อ
มีครับมี
แน่
ยาทา สามหลอด
สามหลอด
<laughs> มียา
เบิ่ง เบิ่งในอันนั้นนั่นคือจังเบิด
<laughs>
ไฟแบบงามแดงจึงคือ
ตอนตอน ตอนเป็นทำอิฐอะจนตกใจเนาะแม่เนาะข้อยคิดว่าโอ้ยพี่เราแบบสินานเซาคักๆสิแบบว่าสิเป็นหลายกว่านี้หรือแบบว่าสิสิย่างได้อยู่บ่แบบตกใจอีแม่หั้นจนนอนบ่หลับ
จนว่าไปบ้าไปบนนะผู้ใดแม่ฮะ ว่าแม่ย่านน่ะนะย่านบ่เศร้าฮะ
จนไปว่าว่าจะว่าว่าจั่งใดแม่
มาให้ส่วงให้เศร้าให้ดีให้งามนี่แหละ
อ๋อ
พี่พี่เข้าใจอยู่ว่าจากคำว่าหวาคืออะไร หวา ก็คือไปบน
อ๋อ
ไปบนว่าให้หาย
อ๋อ
อ่า
เนี่ยตอนข่อยเห็นนั่นเด้ข่อยก็ย่านบ่ดีบ่เศร้า
แต่ว่า อ่า มันข้อยข้อยถือว่ามันมันดีขึ้นไวอันนี้แหละ มันรู้สึกว่ามันดีไวอันนี้พี่น้อง
เพื่อนแห้งบอกให้แม่ตกใจ
ว่าจั่งใด
ย่านว่าบ่ดีง่ายอีหยังย่านบ่ดีบ่เศร้านะแห้งตกใจ
เออข้อยยังแบบ <laughs> ข้อยยังคิดว่าอุ้ยมันสิเซาไวขนาดนี้บ่
เดือนหนึงนี่จักได้ไปได้มาจะบ่แม่เอ้ยเพิ่นว่า โอ้ข่อยแห้งย่านย่านบ่เศร้านะลูก คิดนำอยู่จังซั่น
แต่ว่าหายไว
แค่แน่แต่แบบว่าหายไวเนาะหายไว
ข่อยยังว่าหายไวเนาะข่อยยังว่าหายไวใช่บ่
อันมาเห็นจังซี่ก็ดีใจแหล้ว ก็บ่ตกใจปานใดแหละเอออันนี้ธรรมดาดอกค่อยมันก็ค่อยเศร้าไปแหละเฮาก็กินยาน้ำทายาน้ำ
ค่อยๆกินยาแล้วก็ทายาไป
ตอนแรกเขาบอกว่า
เขาบอกว่า
จอนนี่ขาลุยกลายเป็นขาลุย
<laughs> อ่าฮะ
ปีใหม่เว้าหันแม่ย่านน่ะตัดแข้งตัดขาของบอกว่าย่านบ่เศร้า
บ่แบบว่ามันข้อยข้อยเห็นพี่เพิ่นว่ามันปวดกระดูกหั้นนะ
เออของเพิ่นมาปวดกระดูก
แต่มีช่วงปวดปวดแบบปวดมากปวดแบบทนไม่ได้เลย
แล้วก็มาใส่อันนี้ อันนี้อันนี้เอาช่วยย่างหั่นนะห่วย
เออแล้วก็
นั่งงี้ไม่ได้เลย
พี่แบบเออใช้ใช้ใช้ไม้อะนะในการช่วยย่าง
ก็ เพราะว่า ขาไม่รับน้ำหนักเลยอะเดินไม่ได้เลยถ้าไม่มีไม้นั้นเดินไม่ได้เลย
อืม
อ่า
พอพอเอาขาไว้เงี้ย เจ็บ
อ่า
ขนาดอันนั้นน่ะข่อยนะเนี่ยเห็นแผลอยู่ไผดวกความมันบวมตึงนะข่อยว่าข่อยย่านได้ตัดมือเนี่ยก็เป็นคนขี้ยาน
เออยังยังเป็นรอยอีกนิดนึงเนาะ
นี่ จ้ะนี่ มันอยู่ข้อมือมันบวมเต็ง
นี่เด้นี่ไผ่ลวกแม่นี่เห็นบ่แป้วมันนี่นี่นะแป้วน้อยๆนี่
น้อยหนึ่งข่อยยังอยาก
เดือนหนึงพุ่นจังไรไปว่าแต่ย่างกับไข่ว่าแต่ย่างกับไข่
อ่า
จะมาข่อยคึดน้ำตัวนี้มันหลายหั่นนะ
แล้วอย่างนี้ทำไงทำไงให้ให้โดนครับเป็น
ไอ ทำไอ้นั่นน่ะ เหมือนว่าเอามือไปใกล้ๆตู้เย็นอ่ะมันก็มีไฟอยู่ในนั้นอ่ะเหมือนมันดูดเลยอ่ะ
แต่ว่าอ่าแผลพี่เพิ่นก็ ดีขึ้นแหน่เนาะพี่น้องเพราะว่า
มันดูด
เมื่อประมาณสิบกว่ามื้อที่แล้วนะพี่น้องเกือบเกือบสองอาทิตย์แบบเออพี่เพิ่นมาเที่ยวครั้งลาวครั้งแรกแล้วก็
เหมือนน้ำร้อนลวก
ที่นี่อ่ะปีใหม่อ่ะ ให้พี่เพิ่นอ่ะถ่ายคลิปนำกันนี่แหละพี่น้องแบบเอออยากถ่ายคลิปอิหยังนี่แหละไป ถอนขนไก่อยู่หันเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อนหันเนาะพี่น้องก็คือน้ำน้ำร้อนนะมันลวกขาพี่เพิ่นเนาะอุบัติเหตุเนาะพี่น้องแล้วก็ลวกแบบนี้แบบบักหลายๆมันเลยนะนี่แต่แบบว่าผ่านมาสิบกว่ามื้อเนาะพี่น้องแต่ว่ารู้สึกว่าแผลก็โอเคแล้วก็ต้องขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านที่เพิ่นคอมเมนต์มาว่าให้ใช้นั่นใช้นี่ในการรักษาเนาะพี่น้องขอบคุณขอบใจที่เป็นห่วงหลายๆเด้อแต่ว่าดีขึ้นแล้วพี่น้องดีขึ้นแล้วเดี๋ยวก็หายเนาะเดี๋ยวก็
ลุย ลุยต่อได้ละ
เดี๋ยวก็กลับไปทำงานพี่น้องเดี๋ยวก็กลับออสประเทศออสเตรเลียประมาณวันที่ยี่สิบเก้าเนาะ
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าโอเค
ยี่สิบเก้ากลับแล้วก็สามสิบมาใหม่
โอ้
<laughs>
โอเคพี่น้องนี่
เพื่อนมันแต่ว่าไปเอาเงิน
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าๆอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องหลังจากที่อัปเดตอ่าบาดแผลพี่จอนนี่เนาะพี่น้องมื้อนี้ว่าสิบางที่อาจสิได้พาพี่เพิ่นไปเที่ยวเนาะพี่น้องไปเที่ยวเพราะว่าอยู่เฮือนน่ะมันบ่จักสิอยู่พี่น้องก็ย้านเพิ่นเบื่อแน่นะแบบเออพี่เพิ่นกลับมาอีกเทื่อนึงก็เลยว่าว่าสิไปเที่ยวน้ำตกที่เฮายังบ่ทันได้เคยไปเนาะเดี๋ยวสิมาขออีแม่ก่อนว่าอีแม่เราสิให้ไปอยู่บ่เพราะว่าอ่าเทื่อนี้อ่ะเพราะว่าไปบ่ได้หลายคนพี่น้องเพราะว่ามีแต่ปีใหม่แล้วก็อ่าคันคันสิมีคนไปก็มีสาวสกอยเนาะพี่น้องเอื้อยปีใหม่แล้วก็พี่จอนนี่เดี๋ยวสิขออีแม่ไปเนาะเราสิให้ไปอยู่บ่พี่ไปเที่ยวขั้นไปมันก็ต้องได้แบบได้นอนคืนนะแล้วก็อยู่ส่งพี่เพิ่นกลับไปไทยเลยเนาะเพราะว่าเพราะว่าพี่เพิ่นสิกลับไปไทยวันจันทร์พี่เพิ่นมาแค่สองมื้อสามมื้อเนาะพี่น้องมานอนเทือนปีใหม่คืนนึงแล้วก็สิไปอ่าปากช่องเนาะพี่น้องสบายดี
ไป
จะสิไปใช่ไหม
ไปโม่บุญ
อีแม่สิไปหมู่บุญบุญเฮือนไผแม่บุญเฮือนบ่หรือบุญบ้าน
บุญเฮือน บุญเฮือนบุญเฮือนทั้งคนเมืองนอกเขามาเฮ็ดอยู่บ้านน้องแหง
อยู่บ้านน้องแห้ง
เออเขากระจ่างมาดอกมารับมางานนะบ่ได้
โอ้เขาจ้างหมอลำพุ่นเนาะ
เอ
บ้านน้องแห้งค่ะบุญอีแม่สิไปงานบุญบ้านน้องแห้งเนาะพี่น้องบ้านน้องแห้งก็บ่ได้ไกลปานใดประมาณเอ่อกิโลกว่าๆสองกิโลพี่น้องกิโลกว่าๆก็ถึงแล้วย่างไปบ่
อย่างไป
ย่างไปเอาบ่ค่อยสิไปส่ง
ไปส่งขันหมู่หันนี้หมู่ก็บ่มีผู้ไปส่ง
อ๋ อย่างไปกับ
ก็ไปเป็นหมู่ไป
ย่างไปกับหมู่เนาะพี่น้องว่าสิมาขอแม่ไปเที่ยวอีกแล้วพี่น้องค่อยไปเด้อแม่ไปให้ไปอยู่บ่
ให้ไปหันแหละหากบ่อยากให้อยู่ค่ำอยู่มื้อจักไปกับไผเฮาบ่จักเคยไปอยู่บ่
ไปตาที่ข่อยสิไปค่ะเขาเคยไปกับบักอันบักซุกตีบอาและเทื่อหนึ่งแต่ว่าขั้นไปมันต้องได้นอนคืน นอนคืน ไปกับสามคนอ่าคอยพี่จอนแล้วก็เอื้อยก้อย บางที่อ่ะ อาจสิได้ พักอยู่ ปากช่อง
ปากซ่องซื้อไปตุกก่อนบ่
เออ ตัวเฮาไปซะก่อน
แต่ว่าสิไปอีกบัดนี้
มันมีหม่องที่เฮาบ่ทันได้ไปเดะ มีหม่องที่บ่ทันได้ไป ติ๊กตอกติ๊กตอก
กระแจรถคันนี้ข่อยเอามาห้อยไว้นี่เด้นี่กระแจคันเราเช่ามาเราเช่ามาจากวัด
เออ อ๋อ เซามาสองมื้อเซาสองมื้อ
สองมื้อหาจากพันค่ะ
สองแสนห้าสิบพัน
ไปก็เอารถเข้าไปเด้อ
แม่นต้องเอารถไปส่งเขาอีกไปส่งร้าน
เนี่ย เนี่ยสิขี่ย่างไปไว้
เอ้าก็ขี่รถข่อยคันหนึ่งแล้วก็ขี่รถเช่าคันหนึ่ง แล้วก็ขากลับคันพี่เราสิกลับไทยเราก็เอาต้องเอารถเอาไปส่งร้าน พี่เราก็กลับไทยเลยข่อยก็ขี่รถ รถข่อยก็เอื้อยก้อยมา
เนี่ยคันว่าจะเอาไปส่งด่านเขาสิเอาอีหยังสันไป
ฮะ
สิขี่ไปเที่ยวค่ะ
เออเฮาเฮามาแต่เที่ยวเฮาก็เอารถไปส่งเพอเฮาเช่าสองมื้อ
เช่าสองมื้อ บ้านนี้ก็มื้อนี้
แม่น เฮาต้องส่งเขามื้ออื่น ตอนแรก รถเช่าเนาะพี่น้องนี่รถเช่า รถสีแดง
เออ แล้วแล้วไปอีก
ๆสรุปแล้วให้ไปหรือบ่ให้ไป
ให้ไป คอยไปคอยมาน้ำถอกน้ำทางลูก
โอเค พี่น้องสรุปแล้ว
บ่ให้ข้าวให้ฮีและขี่รถขี่ละคอยไปคอยมาเพื่อความปลอดภัยของเราเองแหละ
แต่ว่าเราต้องคอยขี่เนาะ
เออคอยขี่
โอเค พี่น้องสรุปแล้วแม่ให้ไปเนาะสุดก่อนสุดก่อนก็ให้ไปเนาะพี่น้องสุดก่อนอะไป ก็ไปเที่ยวปากช่องที่ไหนพี่น้องแต่ว่าคันปีใหม่อะสิพาพี่เพิ่นอยู่บ้านก็มันบ่จักสิอยู่หั่นแหละพี่น้องจักสิเฮ็ดหยังเพราะว่าแขกมาบ้านเฮาก็อยากพาไปเที่ยวให้มันคุ้มค่าที่สุดหั้นนะพี่น้องบ่อยาก
แม่
เฮาแบบคันเฮาสิพาอยู่บ้านมันก็อยู่หลายมื้อแหล้วพี่น้องมันแบบ มันก็บ่จักสิเฮ็ดกิจกรรมอิหยังหั้นนะพี่น้องทีมงานก็บ่อยู่อย่างเช่นแบบบ๊อบบี้ก็ บ่อยู่เนาะพี่น้องทีมงานเขาเจ้าก็ไป เฮ็ดหน้าที่ของไผของมันเนาะพี่น้องมันบ่มีไผอยู่โอเค ไปพี่น้องเดี๋ยวหลังจากที่เรากินแล้วเราสิได้เดินทางไปปากช่องอีกเทื่อนึง
อยู่เรือนถาแม่ได้อล่ะ
ไปมันก็ดึบอืม
เออมันบ่ทันได้ดีอันดี
มันมันมันสิเป็นแผลอยู่บ่ บ่เป็นมันสิเป็น
ฮะ
บ่เป็นมันสิค่อยให้
รอยแผลอยู่บ่
มันก็ค่อยจางไปอืม
จางไปจางไป
เปิดอันนั้นขึ้น
มาเทิงไปนะมันก็สินั่งเฮา
อ๋อ
เปิดดำๆหั่น
มันก็สิคือเก่าบัด
เปิดสวิตช์ขึ้นค่ะ อันนี้ก็ได้ เป็นแบบ
กะสิเจ็บเนาะ
ขาสิเจ็บ
ลวกไก่หรือว่าลวกคน
เหลือกันเลยมาเหลือคนเนาะ
เออ
เออใช่เขา
ลวกไก่มาลวกคนนะ
ไปอันนี้บ่เพื่อนบุญบ่
อืม
เพื่อนบุญอ๋อย่างเลยเนาะ
ย่างแม่แต่ว่าบ่ตนเฮาเฮาบ่มี
สองคนนี่บ่
บัตรซีได้ผู้หนึ่งหลายคนอยู่ข้างขี่รถ
อ๋อ เขาจะขี่รถเนาะ
อ่ะ
ใช้ได้ซีมันเอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สบายดี
เป็นยังไงบ้าง เมื่อคืนนี้นอนหลับบ่จ๊ะ
หลับสนิท
อ๋อ
พัดลมเป่า พัดลมส่าย
พัดลม อ่า
ใครๆก็ไม่ชอบผม ขนาดพัดลมยังส่ายหน้าเลย
เฮ้ย มื้อนี้เฮาสิพากันไปเที่ยวเนาะพี่น้อง เพราะว่าปีใหม่อ่ะถ้าสิพาพี่จอนอยู่บ้านบ่ฮู้ว่าสิพาพี่เพิ่นไปเฮ็ดหยังก็เลยแบบก่อนที่สิกลับ ประเทศออสเตรเลียเนาะพี่น้องพาไปเที่ยวอีก สถานที่เนี่ยพี่ยังบ่เคยไป
<laughs> ไป
นั่นก็คือนั่นก็คือ
ตื่นเต้น ตาดคู่
ตาดคูจ้ะเมือง
ตาดคู่
ปากช่อง ปากช่องบ่วะบ่แน่ใจ แต่แบบว่าไกล จากบ้านไปนี่ก็ไกลกว่าตาดเยื้อง แล้วก็ตาดพานที่เราเคยไปอีกอะไกลกว่า
เฮ้ยวันนี้ทำไมสวยจัง
มุกเดิม ก็คือสวยทุกวันนะคะ สวยตั้งแต่เกิด อย่าอ้วกเด้อ
<laughs> หยอกหยอก
โอเค พี่น้อง เป็นยังไงบ้างมาลาวครั้งนี้ ครั้งที่สองเนี่ย
สนุกดี อากาศดี
อากาศดีเนาะ
อากาศดี
เหมือนย้อนอดีตไหม
ย้อนนิดนึง
ย้อนนิดนึง
<laughs>
ประมาณห้าสิบปีที่แล้วหรือเปล่า ถึงว่าจ้ะ
สองร้อย
สองร้อยปี
<laughs> หยอกหยอกหยอก
อ๋อ โอเค พี่น้องเดี๋ยว เราเดินทางกันเลยแบบไปแบบชิลๆเนาะพี่น้องบ่รีบ
ชิวๆเนาะบิดสักสองร้อยสองร้อยห้าสิบเนาะ
รถเรามันไม่ได้แรงขนาดนั้น
<laughs>
รถเรามันอ่าความแรงก็แค่ร้อยหกสิบเองจ้ะ
เฮ้ยเราธรรมดาหกสิบเจ็ดสิบ
ให้ปีใหม่ขับรถให้บ่
พี่ขับเอง
เฮ้ย เดี๋ยวขับให้
พี่ พี่สายสายบิ๊กไบค์อยู่แล้วอยู่ออสเตรเลีย
อ๋อ
ของชอบ
เพราะว่าตอนที่พี่อยู่ออสเตรเลีย พี่ก็ขับรถแม่นบ่จ๊ะ
ครับตัวพันซีซีเลยตัวใหญ่
หมายถึง หมายถึงว่ามันแห้งบ่จ๊ะ
แรงดีแรง
มันแห้งบ่อ๋อขับพี่ขับไวสุดเท่าไหร่จ๊ะที่เคยขับ
สามร้อย
สามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ต่อชั่วโมงอ่าฮะ
ป๊าดทีหลังก็ค่อยๆเนอเด้อชีวิตอ๋อยังอีกยาวไกล <laughs> หยอกๆเนาะพี่น้อง
เฮ้ยขับได้ถนนเขาดี
อ๋อ แต่ว่าอยู่ทางนั้นเขาเจ้าขับรถข้างข้างไหนจ๊ะ
ข้างซ้ายเหมือนที่ไทย
ข้างซ้าย
ข้างซ้าย
อ๋อ มีแต่อยู่ฝั่งลาวเนาะจ้ะ เฮ้ยปานนั้นแบบพี่อ่ะเก่งขนาดจ้ะ เพราะว่าอยู่ลาวอ่ะ เพิ่นสิขับรถฝั่งขวาแม่นบ่แต่ว่าพี่แบบขับได้สบายเลยเฮ้ยสุดยอดจ้ะ สุดยอด ไปพี่น้องเดี๋ยวเราออกเดินทางพาพี่เพิ่นไป เลาะก่อนเนาะพี่น้องไปเลาะอีกครั้งหนึ่ง
ไปนั่งชิวๆน้ำตกเนาะ
โอเค
ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ <laughs> สวัสดีครับ
กลับเลยเหรอ
เดี๋ยวไปเที่ยวแล้วก็บินกลับไประยอง สามสี่วันแล้วก็ไปเที่ยวกับครอบครัวแล้วก็ กลับออสเตรเลียวันที่ยี่สิบเก้าครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกันครับ
ไปไป เออระวังได้เดี๋ยวติดคือเก่า
โอเค ไป เดินทาง
<laughs>
สามเถื่อแล้วคลิปเดียวหั่นแหละ
คอยดู
แม่นวะ
คอยนึกว่าอยากคอยนึกว่าคอยนึกว่าจะถ่ายคลิปใหม่
อันนี้บอกเอื้อยวันจ้ะ
ไปเดี๋ยวไปน้องนิ้วตังกินขนมมา ตังไปกินขนม
ขอบคุณครับ
วิ่งร้านค้า
วิ่งร้านค้า
<laughs> อ้าวนี่อ๋อ
อ่ะฮะ พี่เพิ่นต้องไปบอกลาทุกคนเนาะพี่น้องเพราะว่าสิกลับจริง ๆ หลังจากเที่ยวเสร็จก็กลับ
หมวกกันน็อกสีชมพูอีกแล้ว
<laughs> ใส่ละเอวัน เอวัน ไอเช่น
ไปแล้วครับ
<laughs> ใส่เสื้อก่อนก็ได้ เอื้อยสบายดีสบายดีป่าลุงนะ ไปเล่น ไปเล่นก่อนเด้ออ่ะสบายดีป่าลุงเบิ้ง
ไปดีพี่น้องไปเล่นไหน
อ้าว
สบายดี
ไปเลาะแถวๆน้ำตกหรือที่ไหนเดี๋ยว
เอาเอาเสือเอา
ไกด์ไกด์พาเที่ยวพาไป
พาลง
เดี๋ยวไปเที่ยวแถวบ้าน
บ่ห่อนอย่างมันมื้อนี้เนาะ
จักสิไปไซ เอฟ ซี ก็บอกว่า ปีใหม่ห้ามพาพี่จอนไปลำบากได้เด้อมีแต่คนเป็นห่วง อย่าอย่าพาพี่จอนไปอันนั้น แต่ว่า เออ ไปด้วยเพราะว่าพี่เพิ่นยังเจ็บขาหั่นเด้
ซื้อขนม
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออโอ้ยอยู่หายอีกแล้ว
ไปไปข้างคืนบอกคือไปกลับ
ค้างคืนเพราะว่าแล้วก็สิอยู่ทรงพี่เพิ่นเลย
อ๋อคือจะกลับไปเที่ยวก่อนแล้วก็กลับเลยใช่ไหม
กลับ
แมนแมนก็กลับระยอง
จะไปเที่ยวไกลเลยที่ปากซองเพื่อขับรถหอดไปหอดคราวเดียวเลยก็มา
เพื่อ เนาะ
ค้างคืน
ค้างคืน
ข้างคืนปากซองหมดแล้ว
ปากช่อง
มาปากเซ่อีกขับรถยาวเมื่อ
โอ้ขับรถไกลนะพี่จอน
เหรอ
ไกลเลย
ไกลนะโอ้ไม่เป็นไรเขา
ผมมาไหวแต่นี่สองคนนี่ดีนะน่าจะเหนื่อย
เขาสายออกคลิปอยู่แล้ว
เราหัน
รอหาไว้
ไว้อยู่แล้ว
เรามาขับรถอยู่แล้ว
เพราะพี่เราขับรถอ่าตลอดอยู่แล้วหั้นนะ
เนาะ
โชคดีบัดนี้
โอเค
พี่เดี๋ยวเจอกันครับสวัสดี
เจอกันใหม่ครับครับสวัสดีครับ
เจอกันใหม่สวัสดี
ครับ
ไปเจอกันใหม่
เดี๋ยวค่อยมาอีกนะพี่นะ
ครับ
เดี๋ยวเจอกันอีก รอบสองรอบสามรอบรอบต่อต่อไป
โอ้อากาศดีขนาด
ไม่ยังอ่ะ
รอบต่อต่อไปเจอกันแน่นอน
ครับผู้เดียว ไปไปขี่ไปนะไป
เอออีกก้อยขับผู้เดียวนะไปนะ
ไปที่กับมัน ไปก้อยมันนั่งคนเดียว
ไม่มอไซค์กับมีเล่นเนาะ
อ่า ตอนนี้เฮาก็ฮอดปากช่องแล้วพี่น้องแวะซื้อหมากสตรอเบอรี่เนาะขี่รถมา กล่องเท่าไหร่นี่
ต้องหาซื้อ
กล่องละห้าสิบ กล่องละห้าสิบ ประมาณบ่ถึงร้อยพี่น้อง เอาสักสองกล่องเนาะ
ของตรงก็ได้
ดีใจดีใจ
ที่เราชอบ
ปลูกเองป่ะ
แม่นปลูกเอง
อีหยังใส่ในกระถางนี่
ก็อันนี้แหละอันนี้โลนึง
เท่าไหร่
แสนแปด
แสนแปด มันมีมันขอเบิ่งแหน่
ตัวนั้นมันดู มันขายบ่ได้ติเห็นสินะ โอ้บ่ได้
อ๋อแต่ว่ามันหน่วยแบบเดียวกันบ่หรือว่าหน่วยใหญ่กว่า
ปนกัน
ปนกัน คันมันหน่วยใหญ่กว่าข้อยสิเอาตัวนี้
บ่มันปนกันตัวนั้นน่ะมันมีหน่วยใหญ่แน่แต่มันหน่วยน้อยมันหน่วยบ่ได้ซ้ำ
อ๋อ โอเค อ่ะเดี๋ยวซื้อสองกล่องนะพี่น้องกล่องละห้าสิบพันกีบแล้วก็ออกเดินทางบ่ทันได้ฮอดง่ายเนาะยังอีกไกลเพราะว่าตาดคูมันไกลพี่น้องจากบ้านปีใหม่มาประมาณ
นั่นก็
มาฮอดตาดคูร้อย
มันก็เลยมันก็เลยสี่สิบ
ร้อยกว่ากิโลพู้นพี่น้อง หลังจากที่เฮามาฮอดปากช่องพี่น้องซื้อสตรอเบอรี่แล้วก็มาแวะกินข้าวเปียกแป๊บหนึ่งเนาะ สามคนเราสู้ไหม
สู้ไม่สู้
<laughs> สู้
สู้
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณอ่าบ่ายสองครึ่งแล้วพี่น้อง แบบว่า อันนี้เฮาขี่รถมันขี่เวฟนะพี่น้องมันขับใบใบแห้งบ่ได้
ไปบ่ได้ แปดสิบนี่ก็สั้นละ
แม่นเฮาออกมาจากเฮือนก็สิบสองโมงแล้วเนาะ
มันบ่ได้มันบ่ได้นิ่มมันขั้นนี่เด้มันสั่นบักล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 ักเด้
<laughs> หนาวบ่
เออมันสิสั่นดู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 
ตอนนี้ก็ฝนฝนก็ตกพี่น้องฝนก็ตก
ฝนตกแล้ว
เฮามาเติมน้ำมันแวะเติมน้ำมันแวะกินข้าวอยู่ปตทเนาะแล้วเฮาก็สิได้เดินทางต่อพี่น้อง เดินทางต่ออีกแล้วไปค่ะไหวไหม
เปียกไม่เปียก
เปียก
เปียก
<laughs> ไปทุกคนเดี๋ยวเราออกเดินทางต่อกันเลย
เจ้าให้สัญญาณซาหลายความมัดบ่ได้กิน
สายสตรอเบอรี่คอย
เหี้ยเบิด
ว้าวสาวสกอยเฮ็ดสตรอเบอรี่พี่ไม่เฮียพี่น้อง
เอามันย่านี่ออกมันเลยหลุดลงน้ำก็ยังไปเลย
จีพีเอสไม่ทำงาน
ได้เหรอ
โอ้ จี พี เอส ก็ทำงาน
ตอนนี้เฮาก็ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง เสียดายหมากสตรอเบอรี่เอ๊ะเฮาก็กินนิดเดียวเฮ็ดเหีย ใส่กระตารถมาแต่ว่ามันเหียพี่น้อง ตอนนี้เราก็ใกล้ถึง ใกล้ฮอดแล้ว เพื่อสิฮอดเนาะพี่น้องใช้เวลาในการเดินทางแบบยากเฮิงอันนี้เพราะว่าเฮาบ่ได้ขับไปเนาะ เพราะว่ารถสาวสก้อยเพิ่นขี่เวฟพี่น้องมันอันนี้ มันขี่ไวบ่ได้นะเขาย้อนขี่คนเดียวคันขี่สองคนนี่แม่นโอ มันสิช้าหั้นนะพี่น้อง รถที่เซามาเนาะ รถเอื้อยก้อยขี่เอื้อยก้อยขี่ แต่ก็เฮาสิได้ จบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง อย่าลืมรับชมคลิปหน้าเนาะใกล้สิฮอดน้ำตกแล้วแหละพี่น้องถ้าใครอยากเบิ่งคลิปที่ไปเด่นน้ำตก ถ้าเบิ่งคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์เด้อพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย